สวัสดีครับอาร์ตครับจากเพจ ARTMUCH ครับ จริงๆแล้วคลิปนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมควรจะเอา อัดมาเป็นคลิปหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมก็อยากจะบันทึกเก็บเอาไว้นะครับมันประกาศผลไปแล้วครับคือผมไปเป็นคนออกข้อสอบนะครับในการสอบเลื่อนฐานะนายทหารประทวนเป็นทหารสัญญาบัตรนะครับของยสทบมาเรื่องก็เริ่มต้นตอนที่ผมเนี่ยกลับมาที่หน่วยครับผมกลับมาที่หน่วยตอนประมาณต้นเดือนพฤษภานะครับเขาก็บอกว่า เขาส่งชื่อผมเนี่ยไปออกข้อสอบนะครับแล้วก็ผมว่าโอเคก็ ไปออกข้อสอบนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ พอใกล้ๆวันครับผมก็มาเปิดดูวันที่แล้วว่ามันวันที่เท่าไหร่ครับก็มันปรากฏว่ามันเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะผมก็แบบเอ๊ะทำไมออกข้อสอบ3วันอะไรเงี้ยนะครับตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากพอเริ่มใกล้ๆวันก็เริ่มมีคนโทรมาว่า รู้ใช่ไหมว่าเขาส่งชื่อเรามาออกข้อสอบนะอะไรเงี้ยก็อ๋อครับครับครับแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ได้ชัวร์นะว่าเราจะได้ออกข้อสอบหรือเปล่าเขาจะเอามาจับฉลากอีกทีหนึ่งว่าใครจะได้ออกข้อสอบนะครับ พอถึงวันศุกร์วันนั้นครับก็หน่วยผมเนี่ยมันอยู่ลพบุรีนะครับผมก็นั่งรถจากลพบุรีตอนเช้ามืดนะครับเข้าไปในกรุงเทพนะครับไปนั่ง ที่นั่นนะครับแล้วก็เขาก็ประกาศรายชื่อมาว่าใคร เป็นคนออกข้อสอบและใครไม่ได้ไปออกข้อสอบนะครับก็ปรากฏว่าคนที่มาด้วยกันกับผมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกข้อสอบนะครับเขาก็ได้กลับบ้านไปก่อนนะครับแล้วก็ผมเนี่ยได้ออกข้อสอบนะครับซึ่งคนที่ได้กลับบ้านเนี่ยก็ happy มากนะครับ <laughs> เพราะว่าคนที่ได้ออกข้อสอบเนี่ยก็จะต้องอยู่ในนั้นไปถึง3วันนะครับจนกว่าจะสอบเสร็จนะครับ กระบวนการขั้นตอนก็คือเริ่มต้นจากการ ตรวจ สัมภาระนะครับว่าเอาอะไรมาบ้างนะครับก็ทุกอย่างที่ไม่ใช่ เสื้อผ้าไม่ใช่ของใช้ส่วนตัวอะไรเงี้ยก็จะโดนยึดไปหมดนะครับเพราะว่า มีแนวโน้มหรือมีความเป็นไปได้นะครับว่าจะเอาไว้ใช้เป็นโพยนะครับเช่นหนังสือนะครับตำราอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะโดนตรวจทั้งหมดนะครับซึ่ง ทั้งหมดก็โดนยึดไปหมดนะครับแล้วก็ แม้แต่หนังสือนะครับที่เตรียมมาอ่านกะว่าในช่วงที่โดนยึดโทรศัพท์แล้วไม่มีอะไรทำต้องโดนกักอยู่3วันเนี่ยก็คิดว่าอ่านหนังสือน่าจะได้หลายเล่มหน่อยอะไรเงี้ยนะครับปรากฏว่าก็ โดนยึดด้วยนะครับหลังจากยึดทุกอย่างไปแล้วแล้วก็สัมภาระอะไรก็ยังไม่ได้เอาขึ้นห้องนะครับก็ไปเข้าห้องออกข้อสอบก่อนนะครับในการเข้าห้องออกข้อสอบเนี่ยก็จะมีพื้นที่จำกัดนะครับแล้วก็จะมีตำราที่เกี่ยวข้องกับ วิชาที่เขาจะออกสอบนะมาให้เป็น reference นะครับก็ข้อสอบในหมวดที่ผมออกเนี่ยก็ออกกันหลายคนนะครับแล้วก็ จำนวนข้อสอบที่ใช้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ออกทั้งหมดนะครับก็สำหรับที่ผม ออกไปมันก็หลายข้ออยู่นะครับแต่ว่า ข้อที่ไม่ได้ถูกใช้ก็หลายข้ออยู่นะครับเท่าที่เป็นคำถามคนที่เขาไปสอบมานะครับก็ ไม่มีใครรู้นะครับว่าข้อสอบของตัวเองจะได้เป็น ข้อสอบจริงๆหรือเปล่าแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าจะได้เป็นข้อสอบกี่ข้อนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับแล้วก็หาทางขี้โกงเนี่ยได้ยากมากนะครับ ผมเริ่มออกข้อสอบอยู่ที่ประมาณ 9 โมงเช้านะครับแล้วก็พอถึงประมาณเที่ยงเนี่ยผมก็ออกไปได้เกินครึ่งแล้วผมคิดว่าโอเคน่าจะสบายๆแล้วก็ไปแวะกินข้าวนะครับกินข้าวตอนเที่ยง พอถึงช่วงบ่ายก็กลับมาทำข้อสอบต่อนะครับ ในช่วงบ่ายเนี่ยก็รู้สึกว่าเรียกว่าอะไรสมองเริ่มตีบตันนะครับเพราะว่า ใช้สมองในการออกข้อสอบในช่วงเช้าไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็พอช่วงบ่าย ก็เรียกว่าอะไรออกได้ช้าลงนะครับใช้เวลาเยอะขึ้นในการออกข้อสอบแต่ละข้อ พอถึงช่วงประมาณสัก บ่ายสามมั้งบ่ายสามก็จะเริ่มแบบมีคนเริ่มลุกแล้วนะเพราะว่าแบบทำข้อสอบเสร็จแล้วนะครับ ส่วนใหญ่คนที่เขาทำเสร็จเร็วก็จะเป็นพวกที่เป็นขาประจำนะก็คือขาประจำที่เขาแบบมาออกข้อสอบบ่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่า โปรแล้วอะไรเงี้ยครับเขาก็จะแบบว่าแป๊บเดียวออกได้นะครับของผมก็นั่งตอบอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับแต่ละโต๊ะเริ่มลุกแล้วเนี่ยเขาก็จะมีทีมงานเพิ่มเติมที่ทำการพิมพ์ข้อสอบนะครับเข้ามาพิมพ์ ทีมงานพิมพ์ข้อสอบเขาก็เรียกว่าอะไรเปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็พิมพ์ข้อสอบที่เราเขียนด้วยมือลงไปเนี่ย <laughs> นะครับลงไปในคอมพิวเตอร์นะครับใช่ครับเขียนด้วยมือก่อนนะครับก็จะมีข้อสอบบางข้อที่มันโจทย์ยาวอะไรเงี้ยเราก็จะต้องเขียนแบบมือหงิกเลยครับฉะนั้นถ้าเกิดคนที่ไปสอบเห็นว่าข้อสอบมันไม่ค่อยจะมีข้อที่มันยาวๆเนี่ยแปลว่า <laughs> คือกรรมการก็ขี้เกียจเขียนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางข้อก็อาจจะแบบอยากจะเขียนยาวๆอะไรเงี้ยก็อาจจะขยันเขียนหน่อยนะครับวันแรกเนี่ยของผมก็เสร็จประมาณ บ่าย 4 โมงนะผมทำข้อสอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็เป็นอิสระนะครับเป็นอิสระจาก การออกข้อสอบนะครับแต่ว่า <laughs> ยังไม่เป็นอิสระจาก กระบวนการนะครับเพราะว่าเขาจะกักเราเอาไว้จนกว่า คนที่ไปสอบเนี่ยจะทำข้อสอบเสร็จนะครับซึ่งคือ เย็นวันอาทิตย์นะครับแปลว่าระหว่างวันศุกร์จนถึงวันอาทิตย์เนี่ยผมก็จะไม่มีอิสระนะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรด้วยนะครับในวันแรกก็เรียกว่าอะไรเดินไปหาคนหน่วยอื่นๆนะไปชวนคุยเรื่อยเปื่อยนะหาเรื่องคุยอะไรเงี้ยก็ คุยจนไม่รู้จะคุยอะไรกันนะครับแล้วก็ขึ้นไปนอน <laughs> ขึ้นไปนอนเสร็จก็เช้าวันต่อมา ลืมเล่าให้ฟังว่านาฬิกาผมที่ผมเอาไปเนี่ยมันเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอชนะครับเขาก็เลยแบบว่ายึดไว้ก่อนจริงๆมันเป็นสมาร์ทวอชที่สื่อสารอะไรใครไม่ได้มันเป็นนาฬิกาแบบออกกำลังกายนะครับแต่ว่าก็ถือเป็นสมาร์ทวอชนะครับก็เลยโดนยึดไปด้วยผมก็เลยไม่มีนาฬิกา ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่รู้ว่ามันกี่โมงแล้วนะครับ รู้แต่ว่ามันสว่างแล้วก็โอเคลุกออกมาจากที่นอนลงมากินข้าว ขึ้นตึกก็ยังจะต้องเซ็นชื่อนะว่าแบบใครเข้าใครออกอะไรเงี้ยนะครับลงมากินข้าวเสร็จปุ๊บก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เหมือนไปพยายามต่อรองว่าขอไปอ่านหนังสือที่โดนยึดไปได้ไหมอะไรเงี้ยครับเขาก็ให้อ่านในพื้นที่ที่เขากำหนดให้นะครับก็คืออยู่ในสายตาตลอดนะครับจะติดต่อใครเนี่ยก็ไม่ได้นะครับเรื่องของการกินข้าวเนี่ยก็จะมีแม่ครัวนะครับที่เขาเข้ามาทำให้นะครับทีนี้ก็แอบสงสัยว่าแม่ครัวโดนยึดโทรศัพท์ไหมนะครับ <laughs> เพราะว่า แม่ครัวก็อยู่ในนั้นเข้าไปในเรียกว่าอะไรรั้วรอบขอบชิดอันนั้นได้นะครับก็เลยถามแม่ครัวว่าโดนยึดโทรศัพท์ไหมนะครับก็บอกว่าโดนนะครับ ในระหว่างนั้นก็คือทุกคนจะผ่านหมดนะครับว่าใครโดนยึดโทรศัพท์บ้างคือถ้าใครไม่โดนยึดโทรศัพท์จะรู้สึกว่า เฮ้ยอันนี้ไม่โอเคนะครับเพราะว่าเราโดนยึดนะครับ ในทุกๆงานทุกๆหน้าที่ที่เขาเข้ามาแล้วก็มีส่วนร่วมในรั้วรอบขอบชิดอันเนี้ยก็โดนยึดโทรศัพท์หมดนะครับแล้วก็ <laughs> นอนอยู่ในที่เดียวกันหมดนะครับก็ไม่มีใครได้ออกไปไหนนะครับผมก็ไปกินข้าวไปอ่านหนังสืออ่านหนังสือเสร็จก็กลับมากินข้าวอะไรเงี้ยไม่มีอะไรทำนะครับก็มีกาแฟให้กินอยู่นิดหน่อยก็ชงกาแฟกินนะครับเบื่อมากนะไม่มีอะไรทำนะครับจนกระทั่งเริ่มมีคน เอาบอร์ดเกมออกมานะครับซึ่งคนที่เตรียมบอร์ดเกมมาก็เป็นคนที่แบบว่าเคยมาออกข้อสอบอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะเขาก็แบบว่าเหมือนรู้ว่ามันมีอะไรทำนะครับก็เลยเล่นบอร์ดเกมบอร์ดเกมที่เอามาก็จะมีแบบเกมเศรษฐีมีอูโน่นะครับมี Werewolf นะครับ หลังจากที่เข้าไปในกลุ่มที่เขาเล่นเกมบอร์ดเกมกันเนี่ยก็รู้สึกว่ามีอะไรทำมากขึ้นนะครับก็เล่นกันไป จนถึงประมาณ 4-5 ทุ่มครับเล่นแต่เนี่ยอูโน่ Werewolf นะครับแล้วก็ เล่นจนเรียกว่าอะไรอ่ะ เล่นจนติดครับเล่นจนติดแล้วก็พอผ่านคืนที่2ไปก็ขึ้นไปนอนนะครับแล้วเช้าก็ตื่นขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีนาฬิกาเหมือนเดิมไม่รู้เวลาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลงมาข้างล่างมากินข้าวเช้าพอหลังจากที่แบบว่าเล่นบอร์ดเกมมาทั้งวันก็รู้สึกว่าอยากเล่นบอร์ดเกมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทีมงานก็ยังเลยบางคนก็ยังไม่ตื่นอะไรเงี้ยจะขึ้นไปปลุกก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็โอเครอนะครับแล้วก็จนกระทั่งแบบว่าคนที่ตื่นแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า อยากเล่นบอร์ดเกมนะครับเขาก็เลยแบบว่าขึ้นไปปลุกคนที่เก็บบอร์ดเกมไว้นะบอกว่าขอลงมาเล่นหน่อยนะครับ <laughs> ก็ ค่อนข้างจะเรียกอะไรติดนะครับหลังจากไปได้บอร์ดเกมลงมาแล้วเราก็แบบมานั่งเล่นกันข้างล่างที่แบบว่าอยู่ในสายตาของกรรมการอื่นๆนะครับแล้วก็ เล่นบอร์ดเกมกันไปจนกระทั่งถึง ช่วงเวลาที่ใกล้สอบเสร็จอะไรเงี้ยนะครับทุกคนก็ภาวนาว่า แบบ คนที่เข้าสอบเนี่ยเข้าห้องสอบแล้วเราก็น่าจะเป็นอิสระได้นะเพราะว่ามันก็ส่งข้อมูลกันลำบากอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะแบบไม่คลีนสนิทนะครับเขาก็เลยแบบว่า เอาให้จบแบบว่าฝั่ง ผู้เข้าสอบเนี่ยเข้าห้องสอบเรียบร้อยทำข้อสอบเรียบร้อยแล้วเราถึงเป็นอิสระได้นะครับ ก็ ตามนั้นครับอยู่จนถึงช่วงเวลาที่คนที่เข้าไปทำข้อสอบเนี่ย สอบเสร็จนะครับแล้วก็บรรดากรรมการที่ออกข้อสอบเนี่ยก็เป็นอิสระนะครับได้โทรศัพท์คืน พอหลังจากได้โทรศัพท์คืนทุกคนก็ไม่คุยกันอีกเลยนะครับ ไม่ <laughs> คุยอีกเลยแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมันนะครับจริงๆเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าควรจะมาเล่าดีหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเล่ามากเนี่ยมันจะเป็นการทำลายความลับแล้วก็มันเปิดช่องโหว่ให้กับไอการสอบได้นะครับแต่ว่า ผมก็พยายามจะไม่พูดอะไรมากนะครับถ้า คลิปนี้ออนออกไปแล้วมีคนมาเห็นว่าแบบอ้าวผมเอามาพูดทำไมอะไรเงี้ยนะครับก็ จะแบนผมออกจากการสอบก็ดีครับปีหน้าผมจะได้ไม่ต้องโดนกักนะครับ เท่าที่ผมพูดไปก็คงไม่ได้มีช่องโหว่มากขนาดที่แบบคนจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะหาช่องโหว่เพื่อแบบมาโกงข้อสอบอะไรเงี้ยผมคิดว่าเอาเวลาไปอ่านหนังสือน่าจะดีกว่าครับใครที่อยากจะอุดหนุนช่องเราตอนนี้มีแพชขายอยู่ที่บนแฟนเพจครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ